Yes จองได้เลยเว้ยเฮ้ยจองได้ไงวะเนี่ย เหลือที่เดียว โอ้โห โคตรเก่งเลยว่ะเรา อืม ชวนเพื่อนไปดีกว่าวะ ชวนใครไปดีวะ ไอ้แบงค์มันน่าจะอยากไปเหมือนกัน เดี๋ยวให้ อืม ชวนใครดี ชวนแบงค์แล้วกัน เฮ้ย ฮัลโหล ดีครับ What's up bro เฮ้ย จองบัตรคอนเสิร์ตได้เนี่ย ไปด้วยกันเปล่า ไม่บอก ไม่บอกด้วยว่าคอนใคร มาดูเอาเอง เอ้ยชวนข้าวฟ่างมาด้วยดิ โอเค โอเค รีบมาเลย รีบมาเลย โอเค แค่นี้แหละ ไว้เจอกันครับ โอเค bro
สวัสดีเพื่อน
เอ้าสวัสดี โอ้โห มาสบายเลยเนี่ย
ไหนคอนเสิร์ตที่นายจะชวนจะชวนเราไปอ่ะ
โอ้โห เป็นคอนปันอะเพิ่งจองเมื่อกี้เลยเว้ยแบบ
ไหน
อ้าว
อ้าว
เชี่ยมันหมดแล้วเหรอวะทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหทำไงดีวะเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวโทรโทรหาอาร์มดูเพราะว่าอาร์มเนี่ยไปคอนเสิร์ตบ่อยน่าจะมีแอปที่น่าจะช่วยเราได้นะ
เฮ้ย แล้วอาร์มมันจะรู้เหรอ
รู้นี่เคยไปคุยกับอาร์มอยู่นะแต่จำไม่ได้แล้วว่าแอปอะชื่ออะไร
โอเค
โอ๊ยหวัดดี
ว่าไงเธอ
สวัสดีครับ
พอดีฉันกับแบงค์กับก้าวเนี่ยจะไปคอนเว้ยแล้วว่าแบบบัตรมันหมดแล้วอะเธอมีแอปแนะนำปะ
ฉันมี QPass ที่ฉันแบบใช้อยู่บ่อยๆอ่ะฉันชอบไปซื้อบัตรในนั้นแบบระบบเขาปลอดภัยมากคือแบบไม่มีการโกงบัตรเลย
โอ้ยเลิศโอเค
เธอลองไปใช้ดูนะแอปดีจริง
ได้ โอเคเดี๋ยวฉันจะไปลองดูนะ
ได้เลย
เฮ้ยใกล้จะได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยที่
จองได้แล้ว yes.